หลายครั้งที่เราดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรังเบาหวานความดันสูงแล้วเราจะพบว่ากลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรังเหล่านี้เนี่ย มีผลกระทบหรือเกิดภาวะความเครียดอารมณ์ซึมเศร้าซึ่งเกิดขึ้นแล้วก็กระทบต่อคุณภาพชีวิตและอาจจะรบกวนต่อกระบวนการรักษานะครับนั้นในส่วนนี้เนี่ยผมอยากจะชี้เห็นถึงเครื่องมือที่ ง่ายแล้วก็สามารถที่จะไปประยุกต์นะให้มันสอดคล้องกับการดำเนินงานในคลินิกโรคเรื้อรังได้นะครับโดยเครื่องมือที่เราประเมินความเครียดและภาวะซึมเศร้านี้เนี่ยเรามีอยู่สามตัวหลักๆนะครับอันดับแรกก็คือเป็นแบบประเมินความเครียดที่เรียกว่า stress test ห้าข้อหรือที่เรียกว่า เอส ที ห้า นะฮะอันนี้ก็เป็นแบบประเมินความเครียดอันที่สองจะเป็นแบบประเมินเอ่อเราเรียกว่าเป็นแบบคัดกรองจะดีกว่านะฮะเป็นการคัดกรองภาวะซึมเศร้า ซึ่งใช้คำถามสองข้อ นะเราก็เรียกว่าเป็นการใช้ สองคำถามนะครับเพื่อคัดกรองโรคซึมเศร้า แล้วก็เมื่อคัดกรองแล้วสงสัยว่าเขาจะมีภาวะซึมเศร้าก็จะใช้แบบประเมินนะเก้าข้อนะที่มีความเจาะจงมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งแบบประเมินเก้าข้อนี้ก็เรียกว่า คิว ไนน์ นะฮะซึ่งจะเป็นคำถามเก้าข้อนั่นเองนะครับนี่เรามาดูกันนะฮะว่าข้อคำถามแต่ละอันเนี่ยเป็นไงกันบ้างเริ่มต้นจากแบบประเมินความเครียดกันก่อนนะครับ แบบประเมินความเครียดนั้นนี่ประกอบไปด้วยห้าข้อนะฮะ ความเครียดนั้นเนี่ยเป็นเรื่อง ในชีวิตประจำวันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีบางอย่างที่ ปกติ และก็บางอย่างที่เครียดจนเกินไป การประเมินจะทำให้เรารู้ว่านี่เครียดแบบปกตินะไม่เป็นไรไปผ่อนคลายซะบ้าง อันนี้เครียดแบบ รุนแรง นะอาจจะกระทบต่อสุขภาพอาจจะต้องหาวิธีการคลายเครียดอาจจะต้องพบนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์นะครับ ถ้าเรามาดูแบบประเมินนะฮะมีอยู่ห้าข้อ นะแล้วก็เริ่มต้นจากคำถามที่ถามว่า มีปัญหาการนอนนอนไม่หลับหรือนอนมากบ้างไหมในช่วง สองถึงสี่ สัปดาห์มานี้นะครับ นั่นคือข้อคำถามแรก ซึ่งคำตอบก็จะมีอยู่สี่ทางเลือกนะก็คือแทบจะไม่มีเลย นะก็จะให้ศูนย์คะแนน มีบางครั้ง นะก็จะให้หนึ่งคะแนน บ่อยสองคะแนนและบ่อยมากเป็นประจำนี้ให้สามคะแนนนะครับ ก็จะ ตอบคำถามตามลักษณะที่เกิดขึ้นกับตัวของผู้ป่วยนะฮะ ข้อสองจะถามเกี่ยวกับสมาธิ หมายความว่าความสามารถในการจดจ่อกับ สิ่งที่ต้องใช้สมาธิเช่นการอ่านหนังสือ การคิดเลข หรือการทำงานนะครับ ข้อสาม หงุดหงิดกระวนกระวายใจว้าวุ่นใจ นะข้อนี้เป็นสภาวะอารมณ์นะครับก็มีสี่คำตอบเช่นเดียวกันนะฮะ ข้อสี่ครับรู้สึกเบื่อหน่ายเซ็งบ้างไหม นะนี่ก็เป็นคำถามในข้อสี่มีสี่คำตอบ แล้วก็ข้อสุดท้ายครับไม่อยากพบปะผู้คน นะอันนี้ก็เป็นความรู้สึกของ ผู้ป่วยนะครับ ก็มีสี่คำตอบซึ่งสี่คำตอบนี้สามารถจะให้ผู้ป่วยทำด้วยตนเอง นะครับเดินการประเมินตนเองก็ได้นะครับ หรือถ้าผู้ป่วยนั้นอ่านแล้วไม่เข้าใจ อ่านหนังสือไม่ได้เจ้าหน้าที่อาจจะอ่านให้ฟังแล้วก็ถามคำตอบก็ได้นะครับทีนี้มาดูซิว่าคำตอบที่ได้มานั้นเนี่ยเมื่อประมวลออกมาเป็นคะแนนก็คือรวมคะแนนทั้งห้าข้อแล้วเนี่ย คะแนนจะมีกี่ลักษณะนะครับถ้าคะแนนอยู่ในช่วง สี่คะแนนแรกนะก็คือตั้งแต่ศูนย์จนถึงสี่เนี่ยเราเรียกว่าเป็นคนที่ ไม่ค่อยจะมีความเครียดครับก็ ไม่ยังไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับก็ไม่เป็นไรเขาสามารถปรับตัวได้ ห้าถึงเจ็ด คะแนนเนี่ยมีปัญหาบ้างซึ่งอาจจะต้องมีการระบายอาจจะต้องปรึกษาหารือ อาจจะฝึกหายใจ อาจจะสวดมนต์ทำสมาธินะครับ ถ้าแปดคะแนนขึ้นไปเนี่ย มันเริ่มมีผลกระทบละ อาจจะมีปวดหัวปวดหลัง นอนไม่หลับนะฮะก็จำเป็นจะต้อง ทั้งปฏิบัติตัวด้วยนะแล้วก็รับคำปรึกษานะครับจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเพื่อหาสาเหตุที่จะแก้ไข แล้วก็อาจจะต้องมีการใช้หยูกยาบ้างในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับอันนี้ก็เป็นแบบประเมินแรกนะฮะก็คือ ประเมินความเครียดแบบห้าข้อนะฮะ แบบประเมินที่สองก็คือแบบประเมินที่เรียกว่าการใช้สองคำถาม นะเป็นการคัดกรองโรคซึมเศร้าสองคำถามหรือที่เรียกว่า สอง คิว นะฮะ สอง คิว เนี่ย พัฒนาโดยอาจารย์สุวรรณาอรุณพงษ์ไพศาลนะฮะ แล้วก็ปัจจุบันเราก็ใช้กันอยู่เพราะว่าเป็นข้อคำถามที่ ง่ายแล้วก็มีจำนวนข้อที่น้อยนะครับผู้ป่วยสามารถตอบได้ไม่ยากนะฮะ คำถามข้อแรกครับเป็นการถามว่าสองสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ นะ ท่านรู้สึกหดหู่ เศร้าสร้อยหรือท้อแท้บ้างไหม ข้อสอง ในสองสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ท่านรู้สึกเบื่อหรือทำอะไรก็ไม่เพลิดเพลินบ้างไหมนะครับอันนี้ก็คือเอ่อสองคำถามที่เมื่อถามไปแล้วเนี่ยคำตอบก็จะออกมาเป็นใช่หรือไม่ใช่ นะมีอาการแบบนี้หรือไม่มีนั่นเองนะครับ ทีนี้การแปลคำตอบก็จะมีอยู่ สองลักษณะนั่นเองก็คือมีหรือไม่มีใช่หรือไม่ใช่ ถ้าผู้ป่วยตอบว่าไม่มีเลยทั้งสองคำถาม ก็จบครับแสดงว่าเขาปรับตัวได้ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเขามีข้อใดข้อหนึ่ง หรือทั้งสองข้อก็แสดงว่าเขาเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้า ก็อาจจำเป็นจะต้องประเมินเพิ่มเติมด้วยการใช้เก้าคำถาม นะครับซึ่งเดี๋ยวจะได้คุยกันต่อนะฮะแต่อยากจะ เน้นตรงนี้นิดหนึ่งว่าการทำคำถามที่ดู แปลกแบบนี้ในกลุ่มผู้ป่วยเนี่ยอาจจะทำให้เขารู้สึกแปลกใจว่าทำไมอยู่เราไปถามเขานะฮะ นั้นท่านอาจจะเป็นจะต้องเกริ่นนำกับผู้ป่วยนิดหนึ่งว่าเช่น คุณป้าเดี๋ยวหนูจะขอถามเกี่ยวกับ ด้านสุขภาพจิตหน่อยนะมันอาจจะดูแปลกนิดนึงแต่อยากจะประเมินว่าอารมณ์ของคุณป้าเป็นไงบ้างช่วงนี้ นะก็จะเป็นการเกริ่นนำให้คุณป้านั้นเตรียมตัวไว้ก่อนว่าเดี๋ยวเราจะถามคำถามที่อาจจะดูแปลกและไม่ใช่คำถามปกติที่เรามักจะถามกันนะฮะ ทีนี้เมื่อเขาตอบคำถาม สองคำถามนั้น แล้วมีคำตอบที่เป็นบวก หนึ่งข้อหรือสองข้อก็ตามนะครับก็ต้องมีการ ประเมินนะฮะ การประเมินที่ว่านี้เนี่ยเราอาศัยการใช้คำถามทั้งหมดเก้าคำถามนะครับ ซึ่งเก้าคำถามเนี่ยก็ปรากฏอยู่ในสไลด์นะฮะ นะข้อหนึ่งครับเป็นการถามในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ว่ามีอาการแบบนี้บ้างไหม นะอันที่หนึ่งเบื่อไม่สนใจทำอะไร สอง ไม่สบายใจซึมเศร้าท้อแท้ สาม หลับยากหลับหลับตื่นตื่นหรือหลับมากไป สี่ เหนื่อยง่ายไม่ค่อยมีแรง ห้า เบื่ออาหารหรือกินมากเกินไป หก รู้สึกไม่ดีกับตนเอง คิดว่าตนเองล้มเหลวหรือทำให้ตนเองครอบครัวผิดหวัง เจ็ด สมาธิไม่ดีเวลาต้องทำ ทำงานหรือทำอะไรที่ต้องการความตั้งใจ แปด พูดช้าทำอะไรช้า หรือกระทั่งกระสับกระส่าย นะจนคนอื่นเนี่ยสังเกตเห็น แล้วก็ข้อเก้าครับคิดทำร้ายตนเองหรือคิดว่าถ้าตายไปคงจะดีนะครับอันนี้ก็เป็นเก้าคำถามที่มีตัวเลือกเป็นสี่ข้อนะ เช่นเดียวกันนะครับก็คือไม่มีเลยเป็นบางครั้งบ่อยครั้งแล้วก็เป็นประจำนะครับ เมื่อเราได้คะแนนจากการ ใช้คำถามเหล่านี้แล้วนะครับซึ่ง คนไข้นั้นเนี่ยสามารถจะทำแบบประเมินนี้ด้วยตนเองนะครับเป็นเบื้องต้นแต่ถ้าเกิดเขา อาจจะ ไม่ค่อยเข้าใจหรือเราต้องการความแน่นอน เราจะอ่านคำถามแล้วก็ให้เขาตอบก็ได้เหมือนกันนะฮะ คะแนนที่ได้เนี่ยก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดสี่กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือน้อยกว่าเจ็ด ก็ไม่มีอาการอะไรนะฮะถือว่าปกติ ตั้งแต่เจ็ดจนถึงสิบสองเนี่ยมีอาการของโรคซึมเศร้าในระดับน้อย สิบสามถึงสิบแปดมีอาการของโรคซึมเศร้าระดับปานกลาง มากกว่าสิบเก้านะคือตั้งแต่สิบเก้าเป็นต้นไปเนี่ยนะฮะ ถือว่ามีอาการโรคซึมเศร้าระดับรุนแรงนะครับในผู้ป่วยที่มีค่าคะแนนที่ตั้งแต่เจ็ดขึ้นไปเนี่ยควรจะได้รับการให้คำปรึกษาเบื้องต้น เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพจิตของตนเองนะครับ อาจจะการออกกำลังกายการพบปะพูดคุยระบายกับคนอื่นบ้างนะครับเรื่องของการ สวดมนต์การทำสมาธิก็เป็นอันหนึ่งที่ทำให้จิตใจสงบลงได้นะครับ แต่ถ้าเกิดค่าคะแนนเนี่ยมันมีมาก เช่นอาจจะ มากกว่าสิบสองอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จำเป็นจะต้องมีการ ประเมินโดยนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์นะครับซึ่งจะต้องอาจจะให้คำแนะนำหรืออาจจะต้องใช้การบำบัดรักษานะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของเป็นกรณีกรณีไปนะครับมีบางรายเหมือนกันครับที่อาจจะต้องใช้ยา ปรับอารมณ์หรือยาต้านเศร้าหรือที่เรียกว่า antidepressant นะครับซึ่งจะทำให้อารมณ์ของผู้ป่วยดีขึ้นแล้วก็ป้องกันสิ่งที่จะเกิดผลกระทบตามมาในผู้ป่วยที่อารมณ์ไม่ดีแล้วก็ ลดความร่วมมือในการบำบัดรักษานะครับ นั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยถ้าเราพูดถึงเรื่องของการประเมินนะฮะผมอยากจะให้ดูไดอะแกรมนี้นะครับเป็นผังการทำงานนะครับ อันดับแรกครับผู้ป่วยโรคเรื้อรังเนี่ยที่มาใช้บริการเนี่ยเราประเมิน แบบประเมินความเครียดห้าข้อ ถ้าคะแนนน้อยกว่าแปด ก็แจ้งเขาแล้วก็แนะนำเกี่ยวกับการปฏิบัติตัว นะแต่ถ้าเกิดคะแนนมากนะเราคัดกรองโรคซึมเศร้าด้วยด้วยสองคำถาม ถ้าตอบไม่มีทั้งสองข้อก็ให้คำแนะนำ แล้วก็อาจจะติดตามนะครับ แต่ถ้าเกิดมีคะแนนที่เป็นบวกหนึ่งข้อหรือสองข้อก็อาจจะมีการประเมินครับโดยใช้ข้อคำถามเก้าข้อ นะแล้วถ้าคะแนนมันมากกว่าเจ็ด นะ นะคือตั้งแต่เจ็ดขึ้นไปเนี่ยก็ต้องให้การคำแนะนำนะครับอาจจะให้คำปรึกษา และอาจจะลองประเมินดูซิว่าต้องการปรึกษากับแพทย์หรือจิตแพทย์บ้างไหมในรายที่มีอารมณ์ซึมเศร้า รุนแรงมีความเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายแบบนี้ก็คงจะต้องมีการให้ยาต้านเศร้าแล้วก็ติดตามผล เป็นระยะระยะเพื่อประเมินผลการรักษาต่อไปครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของการประเมินความเครียดและอารมณ์ซึมเศร้าซึ่ง ผู้ที่ปฏิบัติงานในคลินิกโรคเรื้อรังนั้น ก็จำเป็นจะต้องมีความเข้าใจแล้วก็ผนวกเอาการประเมินนี้เนี่ยผสมผสานไปกับการประเมินด้านสุขภาพกายเพื่อเกิดความครบถ้วนทั้งด้านร่างกายและจิตใจครับ